ตามมาตามมา เฮ้ยอย่าขุดลงไปตรงนั้นดิอ้าว
อะไร
ตรงนี้ตรงไปเลยนี่ นี่มันให้ตรงไปอย่างเงี้ยเฉียงเฉียงไปไม่ไม่พี่พี่เฉียงไป
ฮะ ไม่
เดี๋ยวหยุดดิ
ถ้ามันเฉียงมันไม่เจอแล้ว มันเฉียงมันไม่เจอแล้ว
หลบดิหลบดิ
ผม
เอ้ย
ระวัง
ว้าว
ตาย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 
โดนถีบไปไปรูปไปรูปไปรูป
พี่ฆ่ามังกร
ไปรูปไปรูป
The ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับผมบีมนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Serve Neptune SMP นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเสือนะครับแล้วก็ บี เอ็น จี นะครับแล้วก็พี่นนท์ครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไป
ครับผม
ครับ
หาเอ่อ Stronghold กันนะครับ ก็คือ Achievement ที่ชื่อ I Spy นั่นเอง
ใช่แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนี่ I Spy
นำเลยครับนำเลย
Follow and I
เชี่ย
Spider อ้าวเอาของมาให้ยัง
อ้าวอ้าวลืมลืม
ไอ Spider
เกือบแล้ว เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไปไม่ได้นะ
<chuckles> เกือบ
ผมมีสี่ อ่า อันนี้ขอเปิด shader ไว้ก่อนนะอ่า
ไปเลยครับไปเลย
เฮ้ยไปทางบ้านผมอะพี่
เอ้ยไปไปไป
อ้าวมันอยู่บนต้นไม้อะ
ใช่ บอกแล้วว่าไปทางอ้าวแตกไหม
ไม่เป็นไรเรามีเยอะ
มันเสียงเป้งเมื่อกี้
อยู่บนต้นไม้อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาดิเอาดิ
เออเอามา ไปเหรอนะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไม่เสียเวลาครับเข้า Nether เลยครับ
อ
อ๋ออ๋อ
ข้างหน้าตรง
า
skeleton ใครมันขัง
นี้เหรอ
skeleton ไว้ตรงนั้นวะ
แสดงว่าอยู่ใกล้ๆอะดิ
<laughs>
นะใช่ไหมมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเหรอ
อ่ะ
ใกล้บ้านผมขนาดนี้เหรอ
ไกลแค่เอื้อม
จริงจัง
ห่างกันเพียงเอื้อมมือ
ใกล้ใกล้ตรงไหนตอนที่คำนวณพิกัดอะ
โอ้โห
มันมันชี้มาทางนี้อะถูกแล้ว
ไดโดฟินมาเฉย
<laughs> ไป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 
เราว่าอยู่ป่า jungle นะ ตรงนี้มี jungle ไหม ด้านหน้าเนี้ย
ไม่มี
ไม่มีอ่า
ไม่มี
ตรงไปครับ
ไปทางเดิม
อ้าว
อย่าลืมถ่ายปกด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เตือนทุก part เพราะว่าบางคนชอบลืมถ่ายปก
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
เออเพราะ คุณบีมนะครับ
ไม่ครับผมถ่ายตลอดครับ
นั่งเรือไหม
ว้าว
เราว่ามันน่าจะอยู่ไกลมากเลยอะ
อ๋อ
swimming ไปเลยครับ
Swimming <laughs>
อย่าออกไปออกเสียงผิดนะเว้ย
สภาพ สภาพ
<laughs> เป็นอะไรอะ
ไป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 
หยุดเลยนะหยุดเลยนะหยุดความคิดในหัวเลยนะหยุด
<laughs>
อย่า
เลย
อ๋อ โอเค
ครับอย่าครับ หยุดครับ
เอาหาย
สรุปจะหยุดหรือไม่หยุดครับจะหยุด
หาย
เฮ้ยหาย
ไฮไลท์ไฮไลท์
หาย
อะไรถึงแล้วเนี่ย
หาย
ครับเรือเลยไหมครับ
เอ้า
ถึงไหน
ลงทาง
เอ้ยยังไปต่อว่ะอยู่กลางทะเลปะเนี่ย
ตัดไม้ตัดไม้ก่อนแป๊บนึงคุณบีแป๊บนึงตัดไม้ก่อน
ปิว พี่ไม่ต้องตัดผมมีไม้อยู่เสียเวลา
อ๋อโอเคครับเลยครับเลย
เออเนาะลืมเอาตัวคราฟมาไม่เป็นไรเรามี
อ้ออยู่นี่โอ
สภาพ
ไม้อยู่
เคเจอแล้วโอ้โดนทิ้งอ่ะ <chuckles>
เจ้าหมาที่ถูกทอดทิ้ง
ไม่กูพวกกูโดนทิ้ง <chuckles>
เหรอ
ไปไม่รอ <chuckles>
ไม่ เขาจะทิ้งยังไงสุดท้าย
โอ้โห ใครมันขยันวางโต๊ะคราฟกันเนี่ย
ไม่ ขยันมีโต๊ะคราฟนะไปนั่ง
ไป
let's go let's go let's go ข้างหน้ามีอะไรวะ
ไปเลยครับ
เฮ้ยแซลมอน
แซลมอนแซลมอนแซลมอน
ไอ้ยจริงๆเรือลำเดียวไปด้วยกันได้หมดเลยนะ
จะบ้าเออว่ะ
ไปได้
กลับไปก่อน
มึงมึงมึงรอก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเอาเอาขึ้นมา
อ่ะ
เรือ
ครับขึ้น
แล้วก็
ลำเดียวไป
มาครับ
เนี่ย
ด้วยกันได้
เออเนี่ย <chuckles>
ขึ้นมา
เร็วประหยัดเรือ
ไป
สภาพ
อะไรกันวันนั่นน่ะ
สรรหาทำจริงๆเรือลำเดียวไปกันสี่คน
โอ้สุดยอด
เอ้ยจอดเรือก่อนแป๊บนึงจอดจอดจอดเรือก่อนแป๊บนึง
ไม่จอดครับเอ้ยข้างหน้ามีเรือด้วยนั่นไง
ภาพมันเบลอ ขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อนจอดเรือก่อนแป๊บนึง
จอดเรือตรงเรือไป ไม่จอดครับไปแล้ว
สภาพ
เดี๋ยวเราจะปาตรงใกล้ๆตรงนู้นนะเลยภูเขานี้ไปก่อน ข้างหน้าเป็นอะไร
ภาพมันวาบอ่ะ
เอ้ามันเป็นไอ้นี่ป่ะ มันเป็นไอ้ไบโอมแพลนเหรอข้างหน้า ไม่เคยมาตรงเนี้ย
แต่พี่กลัวว่าจะอยู่กลางทะเลอะดิ
<coughs> อย่าหาทำนะ
ก็ไม่แน่
นี่ดูซิ
โอเคเรา
ทำไมแมปเป็นงั้นเนาะ
อุ้ย
jungle นี่หว่าด้านขวา
jungle เหรอ
เออเห็นด้านขวาปะเนี่ย
อ่ากูว่ากลางน้ำแน่ๆกู
จอดลง <laughs> ลงดีครับ
ไอ
ว่ากลางน้ำ
เออ
เอาเรือไปด้วยดิ
แน่
เออว่ะเนาะเออหยิบมาเลย
อย่ามา
ๆกูว่ากลาง
ผมลืม
ครับอย่ามา
น้ำแน่ๆเพราะว่าเมื่อกี้คำนวณพิกัดมามันอยู่กลางน้ำเลยนะเว้ย
เฮ้ย
เอ้ยหมู่บ้าน
จริงจัง
เฮ้ยเจอหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
อ้าว
อ่ะ
อีกแล้ว
หมู่บ้านเฉย
ไหน ปลาดิปลาดิ
ปาปา
ลงไปครับ
ปะ
อุ้ย
อ้าวยังตรงไปอีกว่ะ
อ่าเป้ง
เอ้าไม่ drop เอ้ย drop อยู่
อ้าวเก็บเลย
ไปไปไป
ไปครับ let's go ครับ let's go
เฮ้ย วัว วัวเต็มเลย
บีมนำนี่คุณบีมอะ วัวไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปสนใจ
กำลังไปครับ ไม่ต้องไป
ตาย
let's go ครับ let's go
สนใจเลย ต้นไม้ตรงนี้สวยนะไปน้ำใสมากเลย่
ใช
ใช่ใส่กิ้ง
มามาหาไอสปายมาหา
<chuckles>
Stronghold หรือมาหาสำรวจโลกเนี่ย
สำรวจโลกหรือมั้ง
เออ
เฮ้ยไอแตกนะ
อย่างไง
ไปต่อ ดวงตาเออไม่ใช่ดวงตาลูกตาไม่แตก
ตกไหนวะ
ไปต่อครับไป
ดีแล้ว
ตก
ต่อ
ดีแล้ว
ไหนวะ
นู่นอะตรงไปเรื่อยๆอะเนี่ยเดินเฉียงเฉียงไป
โอ้โห
เอาเตียงกันมาใช่ไหมไม่ลืมใช่
เฮ้ย
เฉียงซ้ายหรือเฉียง
ไหม
เอามาเอามาเอ้ยหมู่บ้านอีกแล้วว่ะ
เฉียงซ้ายหรือเฉียงขวา
ไม่อยากเจอหมู่บ้านเหรอวะ
นั่นอ่ะ
ใกล้มืดแล้วดีกว่า
ด้านหน้าหมู่บ้านอีกแล้วนั่นอ่ะ
โอ้โหตอนหาในคลิป
อืม
ใช่
หาคลิปหาในคลิปหายากยากแต่พอได้หาหาเจอก็ไป
ว่ายน้ำเลยครับ
โอ้โหกูจะบอกว่ากูวิ่งเป็นหมื่น <laughs> กูเจออยู่สองหมู่บ้าน
เนี่ยแถวเนี้ยใกล้บ้านเนี่ย
แต่นี้หมู่บ้านเยอะ ป่าครับ ตรงครับ
นี่นี่เอาไอ้ลูกนี้ไปด้วยเนี่ย
โอเคไหน
หลังหลังหลังกับ
เนี่ย
บี เอ็น จี กับเราก็มีอันนึงนะ
เอามาดิ
นั่นนั่นสินะ
ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้วเอาเตียงก่อน
ใช่ใกล้มืดครับใกล้มืด
เอ้ยไม่ได้เอาเตียงมาแย่แล้ว
อ้าวงานเข้าแล้วมึงไปหา
อ้าว
แกะอยู่ไหนนะ
ขโมยเตียงหมู่บ้านเลยนั่นน่ะไปเร็ว
แกะอยู่ไหนนะ
เฮ้ยนอนเลยไหมนอนเลยไหม
ๆไม่ต้องหาแก่แล้วไปหาเตียงที่หมู่บ้านนั่นน่ะไปเร็ว
อ่าโอเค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 
ด้านหน้า
เอ้ยข้างหน้ามีประตูด้วยป่ะประตู
ก็
เอ๊ะ
Nether
มันนอนคนเดียวก็เช้าแล้วเปล่าวะ
หมู่บ้านเอ๊ะหมู่บ้านเจอสามสามทีเหรอ
ไม่มันต้องนอน save พิกัดเกิด
ไม่ใช่มันต้องนอน safe ไงไม่งั้นเดี๋ยวตายแล้วไปเกิดไกล
เฮ้ยเดี๋ยวนะเจอหมู่บ้านสามสามที่จริงเหรอ
เออแล้วตอนกลับก็ Nether ได้จดพิกัดป่ะ
ไม่
อ่า
งานเข้าแล้ว
มันมันเป็นมันเป็นสามร้อยอ่ะคือจำพอจะจำได้อยู่มันคือสามร้อยกับ
งานแล้ว เอาเรือเรือ
เอ้ยไม่สิมัน
เอ้า
เอ้ย
เลี้ยวซ้ายว่ะ
คือร้อยสิบสองกับ
อ้าวถึงแล้วถึงแล้วจะถึงแล้ว
มีการเลี้ยวว่ะแสดงว่าเลย
เนี่ยอยู่แถวหมู่บ้านแน่เลย
หมู่บ้านไหนหมู่บ้าน
หมู่บ้านข้างหน้าเนี่ย
ใช่
นั่นไงมีภูเขาข้างหน้าอยู่ในภูเขาเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบีมลอง ลองลองลองปลา
ไม่แน่ไม่แน่
ผม
ลองปลาดูดิ
ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในภูเขาพี่
น่าจะ
เฮ้ยใ
อ้า
ไปเลี้ยว
ครปาอะไร
อ๋อ
อ้าวทำไมเลี้ยวขวา
ไอเสือไอเสือ บีมลองปลาดิ
แปลกว่ะ ไปไหนแล้ววะ
อยู่ด้านล่าง
มุดแล้วปะ
เอ้ยหมดแล้วนี่
อ้าว
อ่ามุด
เอ้ยมุดแล้วมุด
เลี้ยว
แล้วมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
แล้วมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วโอเค
ขุดลงเลย
<laughs>
เดี๋ยวผมขอเอา shader ก่อนนะครับเพราะว่าหน่วงครับ
ก็ขุดงี้เลยเหรอ
มึงอย่าดิ่งดิบิ๊ก
พุดดิ้งเหรอ
ตายนะ
ใครมันวางน้ำเนี่ย
ระวังน้ำ
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
แล้วพี่นนท์แกขุดอยู่
แล้วใครวางน้ำเนี่ย
<laughs>
เอ้ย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 
ไม่จะได้แบบไม่ร่วงไง
ตาย
จะตายเหรอ
ตายตายเออ
โทษทีแป๊บนึงอ้าว จุดที่วางน้ำอยู่ไหนวะเมื่อกี้
สภาพ
เฮ้ย
เออ
ใครรู้ว่าเมื่อกี้นี่
แป๊บนึงกำลังลงไป
เฮ้ยมึงเอาน้ำออกที
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยไม่
มาหาหรือมาเกียนนะ
ไอสรรหาวางน้ำว่านั่นน่ะ
ไม่ก็ไม่ต้องใช้บันไดไง
จากใครล่ะ
ลงแบบไม่ใช้บันไดเลยอยู่ไหนอ่ะ
ทำเพื่อ
มันเฉียงไม่ใช่เหรอ
อุ้ยจะตายว่ะ
เย็นๆขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนพุ่ง พุ่งยิ่งกว่าอะไร อ๋อ ขาดอากาศหายใจเอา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 
แม่งเอ้ย
สรรหาทำนะ
มันเหมือนจะไม่เจอแล้วอะ
เดี๋ยวดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งขุดรั้วด้านข้างหน่อย
มันอยู่ลึกหรือเปล่า
ขุดด้านข้างหน่อยจะยืน โอ้ยมันไหลมันไหลมันไหล
ไอ้กูขุดทางนี้ดีกว่า
เมื่อไหร่น้ำมันจะหมดวะเนี่ย
เออหาหาดู เผื่อเจอ
ไปทางนี้
ทางไหน
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
เจอแล้ว
ไม่ใช่เนี่ยมันมุดทางเนี้ยฮัลโหลตามมาตามมาเฮ้ยอย่าขุดลงไปตรงนั้นดิอ้าว
เอ้ย
อะไร
ตรงนี้ตรงไปเลยนี่ นี่มันให้ตรงไปอย่างเงี้ยเฉียงเฉียงไปไม่ไม่พี่พี่เฉียงไป
ฮะ ไม่
เสือหยุดดิ
ถ้ามันเฉียงมันไม่เจอแล้วมันเฉียงมันไม่เจอแล้ว
หลบดิหลบดิ เนี่ยได้ยินเสียงปะ
อ้าว เจอไอ้นี่ไอ้
เดี๋ยวนะหยุดขุดกันดิหยุดขุดกันดิ
เอ้า ไอ้ มอน ไอ้กรงสปาว
ไหนกองสปาอะไร
อะ
เนี่ย
จริงจัง
เนี่ย
จริงจัง
เนี่ย
อ้าว พี่
อ่ะไม่ใช่กรงสปาวมันคือจีโอด <chuckles> เอา
ทำไมมันซ้อนกันอย่างงี้ ไม่ใช่เนี่ย
ไม่นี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 ่
เอานี่เหรอ
จีโอดบ้าอะไรจีโอดก็นี่มี
นี่ไงเจอเจอแล้วนี่
แมงมุมแมงมุมสปาวแมงมุม
เอา
ไหนลองเปล่าดิ
ทิ้งเถอะ <laughs>
เอ้าหายไปไหนวะ ดูดิ
เมื่อมันมุดลงเข้าไปฝั่งซ้ายเนี่ย
เอ๊ะ
ด้านด้านหลัง
ไปไหน
เนี่ย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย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 
เจอไหมอ้าวทำไมมันเกิดตรงนี้วะงั้นขุดลงดิ
นี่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 
เป็นสี่บล็อกอะ
เอาขุดไป
จะหาเจอเอ้ยเอ้ย
เอาละ
จะเจอไหมวันนี้
จะเจอไหมเนี่ย
อ่ามันเจอ deepslate แล้วไม่น่าใช่ละ deepslate
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเผื่อมันอยู่ จุดดิบเสด็จ
นั่นน่ะเลี้ยวขวา ลงไปอีกลงไปอีกอยู่ลึกจังวะ
ฮะ
ฮะอยู่วะ
เอ้ยเจอแล้ว
เอ้ยปา
แปลกๆวะ
นี่ไงนี่ไง ลงมาลงมานี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน ไม่อยู่ลึกจังวะ อยู่ลึกจังอ่ะ เดี๋ยวอย่าบังกันดิหลบ
โว้ว
ว้าว
ว้า
อุ้ย
โอ้
ว
ไอ้พวกนี้นี่ก็ขยันบังจอแท้โดยเฉพาะไอ้บี
ของแท้
เอ็น จี อ่ะ
เออกูผิดแล้ววะ
ชอบบังจอ
อ้าว
อุ้ยเจอ Stronghold แล้ว
ไหน
ถ่ายปกคลิปถ่ายปกคลิป
เอ้ยทางตันนี่ว่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยหาห้องหนังสือดิ
ไม่มันอยู่ลึกจังอะ
ห้องสมุด ห้องหนังสือ
เอ๊ะ เดี๋ยว
เจอปะ
เดี๋ยวมันมีกรงสปาวที่มันโดน Stronghold กินไปด้วยอันหนึ่งอะ
อ๋อ ห้องหนังสือ
ห้องสมุดพี่
เออเออ เจอแล้ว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 
อ่านี่ไงห้องสมุด ผมขุดห้องห้องสมุดก่อนแป๊บนึง
ไหนอะไหนอะ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เดี๋ยวพึ่งนะครับ
อยู่ไหนก็เราไปหาเราไปหา
ขุดสมุดกันครับ ขโมยแล้วครับตอนนี้
เรียบร้อย นี่
อย่าเพิ่งเปิดประตูนะเว้ย
พี่มีที่ไหน
อย่าเพิ่งไปกดเปิดนะใจเย็นจะเปิดของพี่นนท์แกจะถ่ายคลิปใช่ปะ
เนี่ยจะกำลังจะเริ่มถ่ายแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามานะแป๊บนึงแป๊บนึงผมถ่าย อ๋อแล้วต้องของเต็มว่ะ ขอวางอันนี้เพื่อถ่ายรูปก่อนจะถ่ายปก สักครู่อย่าเพิ่งขุดชั้นหนังสือนะครับขอถ่ายรูปก่อน สามสอง action ถ่ายเออเก็บได้เลยครับ อยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้เจอแล้วปะ
เนี่ยทางที่บีมมากับพี่อ่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่
เอ๊ะ อยู่ไหนกันนะ
อ๋อ <chuckles> อ๋อติดใหญ่ <chuckles> แหมมาแกล้งมาแกล้ง
สภาพ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
ทำไปทำไม
อยู่ไหนอ่ะ
นี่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 ด้านหลังไปไหน
อ้าวอยู่นู่นเหรอ
ไอบีเอ็นจี มันเดินไปไหนอะ
มาแล้วนี่
กำลังขุดชั้นหนังสืออยู่นี่
โอ้
คอยเอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขอขอถ่ายปกขอถ่ายปก
ให้เอาใช่ไหม โอเคงั้นพอละ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอถ่ายปกก่อน
นี่เหรอแล้วใครอุดประตูวะอย่าเพิ่งอุด
อ่ะ เดี๋ยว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 บีมเปิดประตูแล้วอย่าเพิ่งโดดลงไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอกดอัดคลิปก่อน
เอ่อฮัลโหลประตูตรงนี้
โอเค
ได้ได้ได้
ประตูไว้ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเลี้ยวไปทางนู้นด้วย
โอเคถ่ายปกละ เออเออมดกัดมดกัด
นี่ไงเตียงเรามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
เอ่อ คู่ เฮ้ยเดี๋ยว
เออมันไม่ได้
อ่ะ
นี่นี่มัน
อ่ะมุมไม่ได้
นี่มันฐาน
พี่ save เตียงแล้วนะ
โอเคโอเคห้าม save เตียงทับกันนะ
ไอของพี่เตียง
เตียงใครเตียงมัน
เอ้ยเอาท็อตออกดิใครมันเอาท็อตมาปักเออ
สีเทานะ
เออ
พี่นี่แหละ
เถียงกันทำไมเนี่ย
<chuckles>
จะเถียงกันทำไมนะฮะ
ฮะ
เอ้ยนอนนอนมี ender chest ไหมวางวางวาง
เออพี่ต้องออกก่อนนะ
ender chest วาง ender chest เนี่ย
โอเค
อ้าว รู้ว่าแล้วทำไมไม่ติด <laughs> มันเป็นฐานหยิบผิดบล็อกสีดำเหมือนกันสีดำกับสีม่วง
เอ๊ะใครใครมี ender chest บ้าง
<laughs>
บันเทิงนะวะ
เอ้ยอย่าบอกนะว่าเอาถ่านมา
อ่านี่มานี่มานี่
เออเอาถ่านมาแล้วมันเนียน
เอาอะไรบ้างเนี่ย โอเคขอเก็บพอก่อน
เออเนี่ยติดแล้วอย่าอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปเอ้ยเดี๋ยวจดพิกัดก่อนดีๆ
เก็บพอที่จำเป็นก่อนโอเคทุบเลย
อ๋อ
เอ่อพิกัดเท่าไหร่ ถ่ายรูปไปนะ โอเค จะอุดทำไมล่ะเฮ้ย อี
<chuckles>
ที่ไหม
<chuckles> อ่าเดี๋ยวเรา
เอ้าใครจะถ่ายคลิปโอเคงั้นเดี๋ยวเราจบจบคลิป
ตาม
part นี้ก่อนไหมหรือว่าเราไปต่อเลย ผมขอดู part ก่อนมันสิบห้าทีเองต่อเลยดีกว่า
เออต่อเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ใช่
ต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกเป็นอีก part หนึ่งดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว
อ้าวได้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 เอา
โอเคเดี๋ยว
ใช่วันที่รอมานานนาน
เออเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ถือผิดอันนะครับ
โอ้ในที่สุด
ต้องเป็นอันนี้
ในที่สุดนะครับผมเราก็ได้มา ได้มาเจอกันแล้วเนี่ย
มายืนเลยครับมายืนเลย ใช่ไหมครับ
มังกรเนี่ย
เนาะครับเนาะ
เปิดเลยเปิดเลยท่านประธานเปิด
เออ
สาม
พิธีเลยครับ
ถอยนะครับถ่ายรูปก่อน
แต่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปตอนตอนมาในนี้ก่อน
ขอถ่าย ขอถ่ายรูปตอนเปิดนะอย่าเพิ่งกระโดดนะ
ใช่ใช่
อ่า นับครับนับครับ
ฮะ
นับเลยครับนับเลยครับ
นับอะไรอ่ะ
นับเลขอ่ะ นับพลังอ่ะ
อ๋อ
หา
สาม
สิบ
สอง
สาม
ไม่ไม่เอาให้มันครบก่อนเนาะ
สอง เออ ไม่วางให้ครบก่อนล่ะ
นับครับ
<chuckles>
สาม
สามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งแล้วก็ไม่
ไกลๆนะครับ
เอาเลย
<chuckles>
อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับ
อุ้ยล่วง
โอเคพร้อม
หลบดิจะถ่ายรูป
โอเคได้รูปแล้ว
ไปโดนเลยยังยัง
พร้อมครับพร้อมครับ
เตรียมบล็อกต่อตัวกันนะครับ นับ let's go
Let's go ไป
โอ
อุ้ย
้
ต่อเลยครับ
เร็วมาต่อมาต่อ
ต่อเลยครับ ไม่ไม่ได้เอามาครับ
ธนูธนูอยู่ที่ผมมาดิพี่
เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยอะ
เออไม่ต้องสวย
ไปเลยครับคุณบีม
ถูกไหมต่อมาทางนี้ถูกไหม
ถูกครับ
ทำไมมาเกิดไกลจังอะ
เร็วๆ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงยังถึงยัง
ยังยังยัง
ถ้า
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ไปต่อ
มังกร
Enderman เฮ้ย
ไปต่อเร็ว
ถ้ามังกรบินมานะกู
ตายเลยเว้ย
ๆเดี๋ยวมังกรกระซวบ
บอกเลย
มันไกลเกินนะมันเกิดไกลมากอะ
เอ้ย มังกร มังกร
ใจเย็นเด้อ
รีบเลยครับรีบเลยครับจะถึงแล้วครับ
หาโหมดเดอร์ พยายามรีบต่อสุดแล้วครับ
มันรีบได้แค่นี้แหละครับ
<laughs>
ถ้าเกิดใครพลาดไปตีบีมล่วงนะ
ผมวางบล็อกช้าครับ งานเข้านะของเต็มตัวเลย
โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงเสาอากาศแล้ว
ชิบหายแล้วครับผม
เอ้ยใครใครเบียดกู
เฮ้ยมังกรมันจะบินมา
ใครเบียด
อย่าเบียดครับอย่าเบียด
กินยาก่อนเลย
ยาอะไรไม่มียา
ยา slow falling ไง
ใช่
เฮ้ย
Let's go ถึงแล้วครับเฮ้ยทำไมมันไปเกิดข้างนอกตรงนู้นวะพื้นไม่มีเหรอปกติจะมีพื้นนี่
พี่นนท์ใจเย็นพี่นนท์ <chuckles> ระวัง <chuckles>
ธนูอยู่กับผมนะหนึ่งสองยิง
สภาพ เอ้ย
ไม่ถึงเป้า
ได้ achievement เว้ย
ไอ้ขอขวดหน่อยพี่พี่มีขวดไหม
เออลืมเอาขวดมาเลย
อ่ะ ไหนไหนอ่ะนี่
เอ้ยว่าว
มีขวด
นี่นี่เอา
โอเค
เอ้าไม่โดน
เออ
ยิงยังไงให้มันว่าวอะ
เอาพี่ต้องกินยาเหรอผมต้องกินยาเหรอ
ระเบิดหนึ่ง
ใช่ใช่กินดิแล้วก็ตักเลย
เฮ้ย มันยิงมันยิงมาหาเราแล้ว
เอ้าแล้วทำไมมัน
หลบก่อน
ไอ้นี่จัง
ไปไปไป
ดีมันยิงมาหาผมนะ
กินหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อันหนึ่งระเบิดไปหนึ่งเสาแล้ว
<chuckles>
ให้ช่วยไหมครับคุณบีม
หนึ่ง เสียงเกมดังมากเลยอะเดี๋ยวขอผมขอเบาเสียงเกมก่อน
อันนั้นที่หมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวผมขอคุณบล็อกก่อนแล้วกัน
ยังนี่ อ้าวโดนมังกรเฉย
เดี๋ยวนะครับเสาที่เตี้ยไม่ยิงครับระเบิดครับสองแล้ว
สวยสวย
อ้าวระเบิดหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวไหนอีก
โอ้ย Enderman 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 ตก
นู่นนู่นนู่น นู่น
ฟางน้ำครับโอ้โหแล้วทำไมมันมันเป็นอย่างเงี้ย
เอ้ยทำไมดีเอ็นมันแคบจังวะ
ทำไม เออทำไมมันเกิดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มันแค่นี้เองอ่ะ
โอ้โหทำไมมันแคบจัง
ใช่ปกติมันจะไม่เป็นอย่างนี้นี่
ปกติจะกว้างกว่านี้แล้วกูลองคิดสภาพนะ
เอ้ยวางน้ำตรงกลางให้หน่อยวางน้ำตรงกลางให้หน่อยตรงใกล้ๆสีชมพูอะวางให้หน่อยเร็วๆ
ได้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 ไอ้ใครมีน้ำบ้างวางน้ำดิ
เฮ้ย
ผมมีแต่ว่าคุณวางน้ำหน่อย
อาน้ำ
เคลียร์บล็อกก่อน วางน้ำเลยครับ
เดี๋ยวต้องขุดลงไปวะ
อ๋อเผื่อมองหน้าไอเดอร์แมนเนี่ย
กระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้
เอ้ย
ก็ขอโทษ <chuckles> ก็ขอโทษนาย
ระวังระวังนะ
ก็ขอโทษ
ระเบิดหมดยังอ่ะ
ยัง ยังเหลืออีกนั่นน่ะ ด้านบนนั่นน่ะ
ตรงไหนอีก
นั่นน่ะน่ะเสานี้เสานี้
อ๋อตรงนี้เหรอ ย้อยยังไงให้ถึงวะ โอเค
สวย
สวย
เหลือ
ตรงนั้นอีก
หมดแล้วปะเนี่ย
ลูกกงเหลือลูกกง
ไม่ไม่มีอีกเสาสูงนะอีกเสาหนึ่ง
หน้าเสาสูงลูกลูกกงด้วย
แล้วทำไมตรงนี้มันเป็นแบบนี้วะเนี่ย
สักครู่นะครับ
อุ้ย
ผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ็นแมนเอ้ยมังกรเกือบตก
ตัวไม่ถึง ทำไมพื้นมันหายขอบขอบปะงง ปกติมันจะมีขอบนะ
เออ
เราต้องไปเอาบล็อกมาเติมถ้างั้นนะ
นั่นสิ
เย้ยอย่ามายุ่งกับฉันแกเป็นใคร <laughs> โอ้
ยิงให้โดนยิงให้โดน
ยืนชิวมากเลยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยย้ายก่อนย้ายก่อน
โอ้ยวางน้ำไม่ทัน เมื่อกี้เกือบได้แล้วอะ
เกือบได้แล้วเมื่อกี้เนี่ย
มังกรมันตีเราตก
เร็ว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 เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ให้ไหม
เร็วเร็วเร็ว เรามามังกรมากับตัวเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วแล้วเสือไม่ได้เอาธนูมาเหรอ
เอามา
เราไม่ช่วยยิงเหรอ
สวยสวย
ลังอยู่
ยิงไปแล้ว
แล้วเสาที่เรากำลังขึ้นนะมีใครยิงไปยัง
หมดไปสองอันแล้วเนี่ย
เอ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วมันเออ
โอ้โหจะบ้าตาย หลุมมีตั้งเยอะมันไม่ลงมันไปลงอีกหลุม
อยากยิงตรงที่ผมกำลังขึ้นนะ อ๋อ ลงตรงนั้น
เร็ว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 
ตีเลยตีเลย ถึงอย่างวะเนี่ย
ช่วยกันช่วยกัน
เอ้ยมันเปลี่ยนทิศมัน
หมดยัง
โว้โว้
เปลี่ยนทิศ
อ๋อ ตรงนี้
โว้
เอ้ยแต่ตรงเสานั้นยังไม่หมด
เดี๋ยวยิงให้
ระเบิดยัง
หมดแล้ว
ระเบิดแล้ว
เกลี้ยงแล้ว
ไปแล้วนะ
เออ เกลี้ยงเลย
เฮ้ยเกือบแตก
เออนั่นแหละ
ยิงเลย เดี๋ยวผมลงไปแล้ว
ช่วย
อ้าวมังกรหาย
น่าน่าน่ามาแล้ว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 
เรากำลังลงไป
ไม่มันแปลกๆไงไม่รู้แล้วดิทันต่ำมากเลย
แต่ยังไง
ใช่
ต่ำเหรอ
เว้ย
ใช่ดิทันต่ำแล้วทีนี้แบบไม่มันที่มันเล็กจังวะ
เออ นั่นแหละ สงสัยสงสัยตรงทำไมที่มันแคบมากเลย
ก็นั่นสิ
<laughs> แล้วแบบ <laughs> เสา
เสามันหายอะ
รอ
มันหาย
เสามัน
รอมันลงรอมันละกำลังลงแล้ว
เหมือนกันเลย
ไหนอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไง
กำลังรอลงจอดนะ
เราเราต้องดีใจหรือต้องเสียใจที่พื้นที่มันแคบ
เราควรจะงงเว้ย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย ระวัง
โว้โอ้มันฉลาด
ตีหมดแล้วนะไม่ใช่อะไร
ไหนอะ ไม่เห็นมังกรอะมันมันแบบมันหายอะ
ไหนอะ
อยู่ข้างบน
แล้วทำไมเลือดมันฮิวอะมันยังเหลืออีกหนึ่งนั่นน่ะ
เอ้ามันยังเหลืออีกนี่
ไหน เอาเหรอ อ้าว
เอาระเบิดแล้ว
นั่นน่ะเออ
ไม่เห็น ก็ว่าอยู่
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหมดแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูใน เดี๋ยว เดี๋ยวย้อนดูในไทม์ไลน์ตัดต่อ สงสัยพลาดมั้ง
โอเคโอเค อ่าช่วยกันยิงนะพี่ไม่มี
ลงมา
ระวังยิงโดนกันเอง
ธนูนะ
ธนูพี่อยู่กับผม
เอา
ใช่
เออ ยิงว่าว
เอาละอ่ะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวยืนดูเลยเนี่ย
ยิงเลยยิงเลย
สวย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 เอ้ยยิงให้โดนยิงให้โดน
เฮ้ย หลบไปดิ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องยิงแล้ว ฟาดเลย
ช่วยกันช่วยกันโถม
เอ้ย
ระวังโดนขี่ไป
ว้าว
โลก
เตือก
อ้าวมีคนแตะ
โอ้ย รูมฟอร์บายอ้าวเป็นไรอ่ะ บี เอ็น จีเป็นไรอ่ะ
เกือบตาย
แล้วทำไมมันขึ้นชื่อพี่ด้วยนั่นอ่ะ
<chuckles>
น่าจะแบบโดนถีบเปล่า
ดอมไป
โดนมังกรถีบเมื่อกี้
โอ้ยระวังระวัง
โดน
เอ้า
เอ้
มังกรถีบ
Enderman
ยยิงยิง
แล้วเหมือน
ผมไปมองหน้ามันตอนไหนวะ
ยิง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 
น้ำ
เดี๋ยวนะ
ระวังเด้อระวังเด้อ
น้ำน้ำ
ขอฆ่า Enderman ก่อน
สภาพ
Enderman เฮ้ย
บิ๊กรีบเข้ามาบิ๊ก
จะไม่เกี่ยวอะไร
ก่อนที่ของจะหาย
ในคอกันไหนคอกันไหน
ฉันผิดอะไร Enderman <chuckles>
ยิงดิยิงดิเออนั่นแหละยิงมันยิงมันยิงมัน
รีบเข้ามารีบเข้ามา ไม่โดนเลยสัก
สวยนั่นแหละ
ไม่โดนเลยสวยแต่ไม่โดนไง
ไม่โดน <chuckles>
ไม่โดนสักดอกเลยอ้าวมังกรหาย
สวยไม่โดนเลยอ้าวอ้าวมังกรหาย
อ้าว
ใช่หายเหมือน
distance มัน
อะไรอ่ะมัน
กัน
ต่ำไปเหรอ
เป็นไรอ่ะ
ไม่เหมือน
distance ต่ำมั้ง
ที่แทนต่ำเหรอ
distance ไม่นะเราปรับสิบสองเลยนะ
มันเป็นไรวะมังกร
เออ
กูเปิดสามสองอืม
หรือว่าไอตัว
<chuckles>
ดี เอ็น มันบั๊ก
เอ้ย
เหมือน ดี เอ็น จะบั๊กแหละอ้าวหาย
เนี่ยเนี่ย
ถ้าถ้า bug ก็ค่อยแก้ map ใหม่
โอ
ก็คือลบ map gen ใหม่ใช่ไหม
้
ไม่รู้อ่ะ map มันพังป่ะวะ
เราดูเราดูก่อนเราดูก่อน
อย่าเฮ้
เพราะว่าไม่อ่ะถ้ามันพังก็ช่างมันอ่ะ
เนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย
เออเนี่ยไม่ใช่อะไร
เฮ้ย
ระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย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 
เออ
จะตายแล้วช่วยกันอีกนิดเดียว
อุ้ยรอดเฉย
ตายแล้ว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 
เย้
สวย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่กามังกร
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้ยมึงใครเนี่ย <chuckles>
สวย
เค
เอ้ยเลเวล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 เอาไปเลเวลมันมัน
ที่ฆ่ามังกรเหรอ
ว้า
มีก้อนเดียวอ่ะไอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฟรีดีเอ็นจริงด้วยวะ
พี่กามังกรพี่กามังกร
เอาเอาธนูคืนไปได้
แล้วแล้วอี เอ็ก พี ขึ้นลูกเดียวอ่ะเอ้ยนั่นไข่
อยู่ไหนอะ
ไหนไหนธนู
ไข่
เออ
ไข่เดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะครับไข่
เอ้นี่ไงไอ้นี่อยู่นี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 ่เดินก้มๆมา
ก็
เรียบร้อย The Next
โอ้ยทำไมมันอยู่ไกลแบบนั้นน่ะ
Generation อะไรอะ
มันไอ้นี่ไงมัน gen มัน gen แล้วแบบมันมีวอยอ่ะ
มันเจนละพื้นหายไงเราต้องไปเอาบล็อกอะมาต่อ
ใช่พื้นมันกินขอบไปเยอะมากเลย
ใช่เราต้องไปเอาบล็อกอะมาถม
โอ้
เอ้ยแต่เอาจริงๆมันมันก็มันก็สวยนะแต่ <chuckles>
ไปช่วยกันถม เออมันก็เด่นเลยดิ
ใช่
มันก็สวยแต่แบบมันแอบไอ้นี่นิดนึง
จริงๆอะ เราต้องไป เอางี้เอ่อทุกคนต้องไปช่วยกันเอ่อไปขุดไอ้บล็อกนี้มา
นี่ไงกำลังขุดอยู่เนี่ย
เอ้ย
ไอ้ยไม่กูมีสลับอยู่มีสลับอยู่เอาเปล่า
<coughs> พี่พี่พี่
ว่าว่า
หันมานี่ก่อน
หลังมึงบิม
สภาพเกือบตาย
เฮ้ย อ๋อโอเคโอเค
โยนคืนมาได้
ไม่คืน
แล้วเอาให้กูทำไมกูมีบล็อกอยู่
เอาไปต่อกัน
เจเดินก้มหน้าเข้าไว้
เอาเสืออย่าพึ่ง
เฮ้ยเธอก็ไม่
มานี่ก่อน
อะไรวะ
เอ้า
เอ้าอีนี่ไปแย่งของเขา
<laughs>
ไปไปไป
กลับไปบ้าน
เอาบี
ไปไป
เลยเนี่ย
มาเอาบีมบีมาเอาบีมเอา
เดี๋ยวเราเก็บที่ Ender Chest ก่อน เดี๋ยวตายแล้วของหายไม่ใช่อะไร มีอะไรอีกปะหมดแล้วนะ
พี่นนท์มีเพื่อนไปหาตัวหนึ่งอะ
Obsidian
ฮะ
<laughs> เพื่อนตัวดำๆเดินไปหา
เอาดีๆ เอาดีๆ
<laughs>
จริงปะเนี่ย
จริงจังแค่ไหน อ๋อ Endermite
ไม่
Enderman
Endermite อย่า Enderman ยังพอว่า Endermite นี่อย่า
เฮ้ย เกือบร่วง
อ่ะเดี๋ยวช่วยต่อหลบดิ โอ้โห ทางแบบนี้ ตูละเกียด พี่หลบพี่หลบเดี๋ยวผมต่อเอง
รีบเลยรีบเลยรีบเลย
แสงสีม่วงมาแล้ว
มันเป็นแบบนี้วะ
หยุดกันดิหยุดกันดิหยุดต่อกันดิ หยุดก่อน
อ่าเอาเอาจะต่อก็ต่อ
เฮ้ยแล้วดูตรงนู้นดิ
กลัวล่วงตายเนี่ยไม่ใช่อะไร
แล้วแล้วแล้วดูจุดที่เรามาดิตรงฐานที่เราเดินมา
เออ
ใช่
เออ
นู่นมันไปอยู่ตรงกลางนู่นเลย แล้วพื้นมันหายไปไหนตั้งเยอะ
เฮ้ย
สรุปเราต้องซ่อมเกาะนี้ให้มันเต็มใช่ไหมเนี่ย ภารกิจใหญ่เรา
อ่าคือผมผมกลัวอย่าง
ใช่
เฮ้ย อย่าเบียดสิเสือ
หนึ่งก็คือว่า <laughs> ผมกลัวอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรา
คือ
<laughs> ถ้าเราเข้าไปแล้วแบบเราไปเจอแล้วแบบพื้นมันหายแล้วเราแบบ
ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องต่อแล้วฮัลโหลต่อตรงนี้ต่อตรงนี้
หาย
อ่าโอเคโอเคเออกันกันกันบล็อกกันทางไว้
เฮ้ยเสืออย่าเบียด
ใจเย็น ดี บี เอ็น จี มึงก็จะเดินมาเบียดเขาทำไม
อะไรวะ
อะไรมาเบียดเบียดเบียดอะไร
ให้เสือมันถอยมาเบียด
<laughs>
มัน
ไข่เบียดเหรอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไปเดินเบียดเขาเอง มันน่ะไปเดินเบียดเขาเอง สภาพ โอ้แล้วทางนี่แบบอ้าวบล็อกหมดแป๊บนึง
อ่าอ่าอันนี้อ๋อโอเค
มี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 
อ๋อมีอยู่นะ
เอามาเยอะเอามาเยอะเอามาเยอะ
ไปปล้นจะบ้านใครมาเนี่ย
แล้ว บ้านตัวเองเนี่ยเฮ้ยใต้บ้านนะ
อ๋อ
เอาขุดออกให้ได้เมื่อกี้